กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าเขียวชอุ่ม มีแม่เฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่กับหลานชายเพียงสองคน ตะวันยามเช้าเคยส่องสว่างให้บ้านหลังน้อยของพวกเขาอบอุ่นเสมอ แต่หมู่บ้านนั้นกลับยากจน ข้าวปลาอาหารหาได้ยาก ทุกวันแม่เฒ่าจะออกไปเก็บฟืนหุงหาอาหารเพื่อเลี้ยงหลาน คืนหนึ่งพายุใหญ่พัดมา ไฟในบ้านดับลง ความมืดปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน เด็กๆต่างหวาดกลัว หลานชายของแม่เฒ่าก็เช่นกัน เขากอดแม่เฒ่าไว้แน่น น้ำตาไหลและพูดว่า ยายจ๋า หนูมืด มองไม่เห็นเลย หนูกลัวมาก แม่เฒ่าไม่ตอบอะไร เพียงแต่ค่อยๆ จุดตะเกียงน้ำมันดวงเล็กที่เก็บไว้มานาน ทั้งที่น้ำมันเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ซึ่งเธอเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นที่สุด ตะเกียงสว่างขึ้น แม้จะเป็นเพียงแสงเล็กๆ แต่ก็อบอุ่นพอที่จะทำให้เด็กน้อยยิ้มออกมา แม่เฒ่าลูบหัวหลานและพูดว่า อย่ากลัวเลยลูก แสงเล็กๆนี้จะปกป้องเราไว้ ทั้งคืน ตะเกียงส่องสว่างอยู่ไม่ดับ แม่เฒ่าไม่ได้นอน เธอเฝ้าโบกพัดกันลมไม่ให้เปลวไฟดับลง แม้ดวงตาจะล้า ร่างกายจะเหนื่อย แต่หัวใจเต็มไปด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด รุ่งเช้า พายุสงบ หมู่บ้านกลับมาสว่างไสวอีกครั้ง หลานชายหันไปถามยายว่า ยายเหนื่อยไหมที่ต้องเฝ้าตะเกียงทั้งคืน แม่เฒ่ายิ้มอ่อนโยนและตอบว่า ถ้าการเหนื่อยของยายทำให้เจ้าปลอดภัยและไม่ต้องหวาดกลัว นั่นก็เพียงพอแล้วลูก นับแต่นั้นมา เด็กชายเติบโตขึ้นพร้อมกับเรื่องราวของตะเกียงดวงเล็ก เขาไม่เคยลืมว่า ความรักแท้จริงไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่หรูหรา แต่คือการเสียสละเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในใจเรา ข้อคิดจากเรื่อง ความรักแท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งของหรือความสะดวกสบาย แต่คือการยอมเสียสละเพื่อคนที่เรารัก แม้จะเล็กน้อย แต่ก็สามารถเป็นแสงสว่างให้หัวใจของใครอีกคน